แล้วก็ดอกออกรับแต่ละบ้านด้วยค่ะ
จะล้ม อันนี้บ้านบุญ
เรามีตัวช่วยตัวเล็กๆนะคะ นี่ค่ะ ถ่ายก้นก่อนนิดนึง
เป็นมือกองให้
<laughs> นี่ไงรถเข็น
เขามีแล้ว
<laughs>
สวัสดีครับก่อนครับผม ถ่ายรูปเลยถ่ายรูปเลยลงเฟซดอยเด้อค่ะ
อันนี้ บ้านประจำใช่ไหม
ค่ะบ้านนี้เลย
ไม่นอนที่อื่นเลยเหรอคะ ไปด้วยกัน
มาด้วยกันเลย
ไป เอ้า
ของยายูน่ะ ลงมาแล้ว แม่นึกว่าอยู่ข้างใน
ไปจริงไหมนี่
หนูจะกล้าไปเอาอีกบ่
ไปจริง
ทำไมไม่บอก
อ๋อมีรองเท้าไหม
อนามัยก่อนเขาบอก
เหรอมายืนถ่ายรูป
จะยม
ไหนรองเท้า
ไปหยิบเอาเขาได้บอกว่าไปยกเอา
การถ่ายรูป
มาเข้ามาค่ะ
ยิ้มเด้อ
กล้าไปยกไหมนี่
มา
ยมก็เดี๋ยวก่อนเดี๋ยว
จะได้มาขายสองกระสอบพร้อมกันเลย
ดูเอ็กซ์
หนึ่งสองสาม จ้า ไปไหมด้วยกันน่ะ
เอาหนึ่งสองสาม
<laughs> เออทำไมเธออารมณ์ดีจังเลย
นี่ระโบดเฮยนี่ อันนั้นมันเลิกระโบดเฮยนี่เลิกจังทำไมนะแน่แน่แน่นั่นโป๊ะโป๊ะอันนั้นนี่เต้รอนะโน้
อันนั้นนี่ยกยังไม่ขึ้นลูกเอาไหม
โป๊ะแล้วนะจังทำไม
มาดิมาเอามานั่งใหม่
เจเจไปช่วยยกข้างในหน่อยเจ
เอานั่งเองนะหนึ่งสองสาม สองนิ้วสองนิ้ว โอ้ยอยู่แล้วอยู่แล้วอยู่แล้ว
อุ๊ยทำไมอยู่ได้อ่ะ
เอาถ่ายเลยถ่ายเลยเนี่ยเอาถ่ายเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
กระดุกกระดิกนะ
โอ้ย้อนสอนเด้อพี่ทั้งนี้
เดี๋ยวแสง
เออย้อนสอน
มาแล้ว
ไหนตัวเล็ก
นะคะ นะถ่ายรูปค่ะโอ้ยขอบคุณมากมากเลย แต่ผู้ปกครอง
อันนั้นเยี่ยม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 
มีแต่ผู้ปกครองนักเรียน ช่วย ป้าช่วยนะ เจมามีเราเนี่ยเจเลย มายาย ถ่ายทางนี้ด้วยยายลุกขึ้น มา มามามา
ตรงต้นมะพร้าวก็ได้ลูก ตรงวางไว้ตรงนี้ก็ได้ นะคะห้วยเหนือร่วมแรงร่วมใจกันดีมาก มีปารวัตรค่ะมีคุณเจค่ะมีคุณน้ำมีคุณอะไร คุณบุตรนะคะคุณบุตรแล้วก็ธนัดดานะคะแล้วก็ใครไม่รู้ แล้วก็ teacher บีค่ะแล้วก็ teacher นุ้ยนะคะ
วันนี้ใส่เสื้อวันครูค่ะเดิน
สวัสดีค่ะ
บ้านอยู่ค่ะแม่บ้านอยู่
ยายสวัสดีค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะยาย
ถ่ายรูปค่ะ
นะครับผู้นำชุมชนเข้มแข็งมากๆครับ
อันนี้ห้วยเหนือ
ครับห้วยเหนือห้วยใต้
อันนี้ห้วยใต้ครับห้วยใต้ครับฝั่งโน้นห้วยเหนือ
ยังเหลืออีกเยอะ เฮ้ เฮ้ เฮ้